สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะทำจริงอ่ะบางทีก็ไม่อยากจะพูดยายแก่สองคนนี้หรอกนะคะ FC แต่บางทีเนี่ยมันก็อดไม่ได้ คือ เอาง่ายๆนะ ยายขี้เมา ยาย40ดีกรี กับยายแถเนี่ย ตอนนี้นะคะ พวกหมาหมาหลายตัวนะคะ ที่ลุงพลพลาดพูดไปผิดไปนิดนึง ไม่ถามว่าพูดผิดไหมอาจจะไม่ผิดหรอกค่ะ คือพูดตรงใจไปนิดนึงอ่ะ ไอ้หมอผีมันรับไม่ได้ ตอนนี้นะคะกำลังมาเกาะแสงยายเฒ่าสองตัวยายแก่สองตัวนี้แล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้ อี40ดีกรีเขาเป็นดาราเบอร์หนึ่งนะคะ ตอนนี้เขากำลังฉายแสงสง่าผ่าเผย กูอยากจะด่าให้คนทั้งโลกรู้ว่า ลุงพลเนี่ยเป็นแบบไหน ตั้งแต่กูอยู่กับลุงพลมาเนี่ย ลุงพลสันดานเป็นยังไง แล้วช่วยบอกกูหน่อยนะว่าสันดานเป็นยังไง นะ ยายแก่ยาย40ยายขี้เหล้าตอนนี้นะคะ FC จะรวมตัวกันไปบ้านไอ้หมอผีกันหมดแล้วนะคะ ก็มีอีแก่นะคะ อีแก่สองตัว ไม่รู้อีกตัวนึงไปหรือเปล่า แต่อีกตัวที่เป็นเด่นที่สุดก็คืออีแก่40นะคะ FC กำลังจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ไอ้หมานะคะ ไอ้หมาที่มันเป็นผีนะคะ ที่มันเลี้ยงผีไว้น่ะ นั่นแหละ มันจะส่งคนมารับตัวไปนะคะอีนี่ก็เลยได้แสงอีกนะคะ ไอ้พวกนั้นก็เกาะแสงอีแก่คนนี้นะคะ FC โอ๊ยตายแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมสงสัยจะไปเรียกวิญญาณลุงพลเข้าร่างหรือเปล่าเฮ้ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ FC ตอนนี้นะคะ ไอ้ 48G เขาก็จะรวมตัวกันไปนะคะ เอาเหอะนะ พวกมึงเนี่ยรวมตัวเล่นงานลุงพลอยู่แล้ว เอาสิกูจะบอกให้นะ ให้มึงเอามาเป็นล้านคนน่ะ มึงก็เล่นลุงพลไม่ได้หรอก เพราะอะไรรู้ไหมมึงอะทำบาปมากกว่าลุงพลเยอะ จำไว้นะ ไอ้หมอผี มึงไปทุบทรงทุบศาลมึงไปทำความชั่วไว้เยอะกูจะบอกให้ แต่มึง ระวังนะ มึงจะสู้ลุงพลได้อะ ให้เป็นโคตรหมอผีเลยกูจะบอกให้ แหมรวมตัวกัน นัดรวมตัวกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปหาหมอผีกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอี40อีแถไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะไปด้วยกันนะคะ FG แล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่มันหลายๆตัวนะคะ อย่างเช่นไอ้ 48G ไอ้ 18G ก็ไปนะคะ ไปรวมตัวกันนะคะ FC เพื่อที่จะมาทำลายลุงพล โอ้โห ไอ้พวกนี้มันน่าเหี้ยนะคะ FC นะ รวมตัวกันเลย กูให้ยิ่งกว่าโคตรรวมตัวเป็นพันๆคนมึงเอามาเลย เขาสู้กันด้วยความจริง เขาไม่ได้สู้กันด้วยไสยศาสตร์ กูจะบอกให้ แล้วก็อีแก่ตัวนี้นะ อี40ดีกรีคนนี้ยิ่งปากหมา นะคะ มึงได้ดิบได้ดีเพราะลุงพล มึงเอาศัตรูข้างลุงพลทำไมลุงพลจะไม่โกรธมึง แกจะตายหาไม่มีสมอง มึงอะเข้าข้างศัตรูไอหัวไม่มีขน ไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวกับเขาแต่ละตัว กูถามหน่อยหมาตัวไหนที่เขาจะไม่โกรธมึง แกน่ะมึงหัดอยู่วัด ไปตอแหลกับเขาทำไมกูถามหน่อย โอ้โหจะไปรวมตัวกับเขาเพื่อจะมาเล่นงานลุงพล โอ้โห คือเอาง่ายๆเนี่ยอีนี่แก่ไม่มีสมอง จริงๆ FC นะ รวมตัวกันเลยพวกมึงอะนะเวลาลุงพลพูดความจริงไอ้เหี้ยพวกมึงรับไม่ได้ ถามหน่อยสิ รับไม่ได้ ก็มันจริงไหมล่ะ ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของลุงพลน่ะ ที่เข้ามาเนี่ย ที่เข้ามาถือโฉนดมาเนี่ย ใครสั่งพวกมึงมา กูถามหน่อย ใครสั่งให้มึงมา มึงถึงมา มาด้วยใจบริสุทธิ์มันจะไม่เป็นแบบนี้ คนเราเนี่ยที่จะช่วยเหลือคนสักคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังถูกกล่าวหาเป็นแพะรับบาปอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันจะไม่คิดอกุติอกุศลหรอก ก็เพราะอะไรอ่ะ มันหวังอะไรล่ะ FC ใช่ไหม ตอนแรกๆมันดังที่ไหนมันเข้ามาหาลุงพลมันดังอ่ะคิดดูอ่ะ หวังทุกอย่างนั่นแหละ จริงหรือไม่ ตอนนี้นัดรวมตัวรวมพลกันอยู่บ้านมันแล้ว บ้านไอ้หมอผี คิดเอาเองแล้วกันนะ FC มันต้องการจะเหยียบลุงพล เพราะอะไรไอ้พวกที่เข้ามาแต่ละตัวเนี่ยหวังผลประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นพอผลประโยชน์ไม่ลงตัว โกรธชัยพลสิ อยากจะเป็นผู้จัดการเขาก็ปวดเป็นไม่ได้ ถูกไหม และตอนนี้รวมตัวกันจะไปเล่นผลสุดท้ายคอนเทนต์ที่มันเอาไปเล่นเหยียบลุงพลมันได้ยอดวิวกระฉูด เพราะใครเพราะลุงพล ถูกไหม พวกมึงแต่ละช่องเนี่ย เอาลุงพลไปเหยียบย่ำหากินกับป้าแตนเนี่ย ได้ยอดวิวกันทุกคน ได้เยอะด้วยยิ่งช่องไอ้หมอผียิ่งได้เยอะ พูดผิดแค่นี้พอพูดแค่นี้ปุ๊บกูทนไม่ได้กูรับความจริงไม่ได้ หลังจากนั้น เป็นยังไง FC นะ คนที่ทำความชั่วเนี่ยกูจะบอกให้นะ ก็สู้กับคนทำความดีไม่ได้หรอกทำความดีคืออะไร ทำบุญ สวดที่สวดกุศลให้กับพวกผีสางนางไม้เทวดาฟ้าดินทำบุญทำทาน มึงยังไงหมอผีก็สู้คนไม่ได้หรอกสู้คนที่เขาทำดีไม่ได้หรอกกูจะบอกให้ นะเอามาเลยรวมตัวกันมาเยอะๆไปรับตัวมันมาไปรับอี40ดีกรียายแก่2คนเอาไปด้วยนะไอ้ 10G ไอ้10ส้นตีน ถูกไหม FC เอาอีแก่ไอ้ 18G หลายหลายตัวกำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะไปรวมหัวสุมหัวกันทำลายลุงพล FC คิดดูความอิจฉาริษยาของพวกเฮียนี่นะคะไปรวมตัวบ้านไอ้ ผีเปรตหมอผี คิดดูแล้วกันนะ FC เอาแค่ง่ายๆอ่ะ เห็นไหม พูดความจริงกูรับไม่ได้เอ้ยกูเจ็บปวดอ่ะกูรับไม่ได้อ่ะ นะเพราะบอกว่าหวังผลประโยชน์ถ้าไม่หวังผลประโยชน์มึงจะออกไปนั่งด่าเขาไหมกระตุ้นให้เขาขึ้นน่ะ ฮะคนเราอ่ะต่างคนต่างอยู่ ผลสุดท้ายเป็นไงคะอีแก่2ตัวนี้ เอาอีกตัวนี้ก่อนละกันนะคะอีกตัวหนึ่งอ่ะหุบปากอยู่นะคะแต่อีแก่อีกตัวหนึ่งเนี่ยตอแหลดอกทองมาก นะคะแก่ไม่อยู่ส่วนแก่จะเข้าโรงอยู่แล้ว แต่ไม่ยอมสำเนียกตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยเติบโตมาเพราะอะไร ตัวเองเติบโตมาเพราะลุงพล แต่ไม่ยอมรับความจริง ว่าตัวเองดังด้วยตัวเองถุย ฮะ ออกมานั่งกันแน่กันแหน่เขาว่า FC ควายควายไปเข้าข้างจำเลยได้ยังไงไปเข้าข้างคนที่เรี่ยไรของเงินออนไลน์นะนั่งขอทานออนไลน์มึงพูดได้ยังไง ไหนว่าเป็นเพื่อนกันไงแต่มึงพูดหมาหมาแบบนี้นะอี40อีแก เข้าวัดไปได้แล้วนะคนอย่างมึงอะนะ กูต้องขออภัยสิ่งที่กูพูดไม่ดีกับมึงแต่มึงอย่าตอแหลไง มึงรวมตัวเลยนะเอาให้ดีนะกูจะด่าถอนขนหมอยมึงที่มึงขนหมอยมึงกำลังขาวนี่แหละกูจะด่าแม่งยันถึงไม่แตดมึงอะไรกูจะบอกให้แก่กูก็ไม่สนกูบอกได้แค่นี้ นะ เสือกวุ่นวายมานั่งกันแน่กันแหน่เขาได้ทุกวันเขาไม่เคยไปยุ่งเหี้ยอะไรกับมึงเลยนะอีแก่ ไปรวมตัวกันบ้านหมอผีเขาจะไปเป็นนางเอกแล้วนะคะไปเป็นนางเอกเพื่อที่จะมากระทืบลุงพลค่ะนะคะเขาก็เลยจะมีคนส่งคนเนี่ยมารับนะคะอีแก่40ไปที่บ้านไอ้หมอผีนะคะแต่ว่าอีแถอีกตัวหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่ายังไงพวกนี้มันก็ต้องเอากันอยู่แล้ว นะคะอะไรเนี่ยมันจ้องที่จะเล่นลุงพลอยู่แล้วอย่าให้ผิดมาพอผิดมาปุ๊บเห็นไหมผิดแค่นิดเดียวหวังผลประโยชน์แค่นั้นมันไปเอาไอ้พวกชั่วๆมานั่งรวมตัวกัน หลายตัวไปสังเกตได้ ตอนนี้มันก็จะไปสถิตที่บ้านไอ้หมอผี เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ด่าลุงพลกัน คิดดูความเลวระยำของพวกมัน เอาแค่นี้แหละ FC นะคะ ก็ไม่เป็นไร ขอให้ลุงพลอยู่เฉยๆไว้แล้วกันนะคะ หลายๆคนที่เขาจะออกมาจัดการพวกมันเอง มีอีกหลายช่อง ไม่ต้องกลัวหรอกลุงนะ อย่างน้อยเราพูดความจริงมันรับไม่ได้ ก็ปล่อยโคตรพ่อโคตรแม่มัน อย่าไปสนใจพวกมันนะ เอาสิพวกมึงอะทำได้แค่นี้แหละไอ้พวกชั่วนะ อิจฉานะ มึงยิ่งอิจฉาเขายิ่งได้ดี จำไว้นะพวกมึง ไปตายรวมกันนู่นกูจะบอกให้นะ อีแก่ตัวหนึ่ง แก่ไม่เจียมกระบาล เมาเหล้ากินแต่40 ดีกรีเชี่ย แม่ง แหมไปรวมตัวแรดมากเดี๋ยวนี้ พอจะไปบ้านไอ้หมอผีแรดมาก จะมีคนมารับแรดมาก โอ๊ย อยู่ใกล้ๆนะ เป็นแม่เป็นญาติพี่น้องกูตบหัวทิ่มแล้วแก่ขนาดเนี้ย กูก็ไม่สน กูบอกแค่นี้แหละ